สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับช่อง มายมิ้น Channel พูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม ROV กับพี่เติ้ลนะคะไปเราตามพี่เติ้ลไปกันก่อนเลย
Did you just touch me? Chivalry is dead.
เราจะตามเติ้ลไปนะคะ เติ้ลเป็นบัตเตอร์ไฟนะคะ ชื่อเติ้ลครับผม
ชื่อเตอร์ครับผม F2
พี่เติ้ลเปิด
Yes,
ไมค์หน่อยพี่เติ้ลเปิด
I do come here
มี
ไมค์
often.
ศัตรูระวัง
พี่เติ้ลเปิดเสียงสักประมาณ5หยด
ได้
แล้วก็เปิดไมค์ด้วย เปิดลำโพงด้วย
อะไรเดี๋ยวเบาๆ
เราจะตายให้มันไม่ได้นะคะเนี้ย
มีแกจะตายก่อนอะ
นั่นมันเพิ่มเลือดอะ
ไปช่วยแล้วด้วย แช่แข็งมันดิ
มันไปแล้วอะ
มีมันไปตรงไหน
Did you just touch me?
เดี๋ยวจะโดนแล้ว
Chivalry is dead.
แช่ไม่ถูกค่ะทุกคน
มันหายไปเดี๋ยวแล้วล่ะ
เปิดไหม
เฮ้ยมีระวัง
เปิดไมค์ยัง
มีระวังอยู่ด้านข้าง
เปิดไมค์ยังเหอะ
ยังไม่ต้องเปิดทำไม
เอามันจะได้ยินด้วย
เดี๋ยวทุกคนก็ได้ยินเองอัด
Yes, I do come here. First blood.
บอกให้เปิดไมค์ไม่เปิด เปิดไมค์หน่อย เติ้ล
อะไร
เปิดไมค์
Horny wing.
ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะพี่เติ้ลก็เปิดไมค์เสร็จแล้ว
เปิดทำไมมันก็ได้ยินเสียงทั้งคืน
ไม่ได้ยิน
An ally has been defeated. Did you just touch me?